พี่ตัดแล้วนะคะ นิดนึงนะคะ นิดนึงค่ะ พ่อแม่ไปตามแล้วใช่ไหมคะ นิดนึงนะคะ
อืม
ใช่แล้ว
ทั้งหนังทั้งเล็บ
หนังทั้งเล็บเป็น คุณพยาบาลน้อยของเรา
ทั้งหนังทั้งเล็บลูก เออ
เดี๋ยวไปโรงพยาบาลเข้าเวรคืนนี้ล้างแผลด้วยนะคะ อันนี้ไม่มีเลือดนะคะ ใหญ่ไหม
ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เหรอคะโธ่ คุณพยาบาลน้อยของพี่ค่ะ เดี๋ยวพี่วัดให้ดูนะคะ จึ๊บ
อืม
อันนี้ เวลาน้องใส่รองเท้ายืน อยู่ลาวอร์ดเนี่ยมันก็จะเคืองๆหน่อยใช่ไหมคะ อันนี้เลยจ้ะ มันทิ่มน้องอยู่
แง่ง
มองผ่านในโทรศัพท์ก็จะชัด
แง่งลูก
มันเป็นแง่งๆเลย อันนี้โล่งแล้วใช่ไหมคะ ดีใจด้วยนะคะ จะได้ทำงานสบายขึ้น โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปตัวเองนะ จ้า